ไพ่ยิปซีแค่ชี้นำพฤติกรรมเปลี่ยนชีวิต สวัสดีค่ะพบกับพี่นานาอีกแล้วนะคะจากช่องนานามากับดวงนะคะคลิปนี้นะคะพี่นานาจะมาทำนายดวงของชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะในช่วงเดือนธันวาคม 2566 นะชาวกันย์นะอัปเดตดวงชะตาชีวิตของคุณนะคะว่า เดือนสุดท้ายปลายปีนะคะดวงชะตาของคุณจะเป็นยังไงนะคะมาอัปเดตกันเลยนะ จะให้ทายว่าดีหรือเปล่านะดูไพ่ใบแรกแล้วคุณจะร้องว่า ว้าวนะ <laughs> ใบแรกคืออยู่ในตำแหน่งตัวตนของชาวราศีกันย์ได้ไพ่หนึ่งเหรียญค่ะเงินจากฟากฟ้าเงินจากเทวดา เงินจากลาภลอยนะคะหรือบางท่านอาจจะได้โบนัสก้อนโตค่ะนะแบมือมานะคะรอรับเงินก้อนใหญ่ค่ะชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ และถ้าใครที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะ นี่ค่ะไพ่ The Magician นะคะสิ่งที่คุณคิดไว้นะคะ สิ่งที่คุณคิดไว้ลางสังหรณ์ของคุณนะจะแม่นยำนะในเรื่องของตัวเลขการเก็งเลขอะไรก็ตามนะคะ แต่ ก็ระวังการเจ็บป่วยนิดนึงเนาะบางท่านก็อาจจะมีทุกขลาภนะหรือบางท่านเนี่ยก็คือ ไพ่เตือนว่านะถ้าชอบเสี่ยงโชคก็คือแบบ คุณ รู้อะไรนะคุณมีลางสังหรณ์ในสิ่งใดคุณไม่ต้องแพร่งพรายให้คนอื่นมากนะคะเพราะนิ่งๆไว้เขาบอกว่าไพ่ใบนี้คือหมายถึงนิ่งๆไว้ก่อนเนาะเพราะว่าถ้าบอกคนอื่นมากเนี่ยมันก็จะเหมือนแบบ ยังไงเขาเรียกว่ามันจะเคลื่อนมันจะเคลื่อน <laughs> ประมาณนั้นนะอันนี้จริงๆนะคะรวมถ้าไป อย่างใครที่เคยถูกสลากบ่อยอะไรอย่างเงี้ยนะเน้นลอตเตอรี่รัฐบาลไทยนะถ้าใครเคยถูกเลขสลากบ่อยอย่างเงี้ยจะมีคนมาถามว่าเอ๊ะวันนี้ออกอะไรอะไรเงี้ยถ้าเราไปบอกเขาเยอะก็มันจะเคลื่อนนะคะ <laughs> นี่ค่ะเพราะว่าชาว ราศีกันย์ลัคนากันย์จะเป็นคนที่ friendly นะคะนี่ในตำแหน่ง คู่ครองคนรักนะคะหรือแฟนหรืออาจจะเป็นบุคคลในครอบครัวของคุณเนาะนี่จะมีคนไปมาหาสู่เยอะนะเนี่ยค่ะแล้วก็คือเหมือน จะรวมมาถึงคุณด้วยคุณก็จะ มีเพื่อนค่อนข้างเยอะนะคะเนี่ยจะมีคนไปมาหาสู่เยอะนะ อดีตที่ผ่านมามีเกณฑ์การเดินทางค่ะหรือมีคนเดินทางมาหาแล้วนะคะชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะ อาจจะมีคนเดินทางมาหาคุณนะคะ ในอดีตนะไพ่ในตำแหน่งอนาคตนะคะก็คือ ไพ่สองไม้เท้านะคะชาวราศีกันลัคนากัน คิดในเรื่องของการทำธุรกิจออนไลน์การสื่อสารออนไลน์บางท่านทำคอนเทนต์ออนไลน์นะก็ถ้าคุณทำนะก็จะได้ผลดีจะมีคน รู้จักคุณมากขึ้นนะคะนี่ค่ะเป็นไพ่ที่ดีลูกโลกอยู่ในมือคุณนะ ให้คุณริเริ่มที่จะทำนะคะ ตำแหน่งบ้านค่ะตำแหน่งบ้านคุณได้ไพ่สองเหรียญนะคะ ก่อนหน้านี้หรืออาจจะเป็นยังปัจจุบันอยู่เนี่ยแหละช่วงที่คุณมาดูคลิปเนี่ยช่วงต้นเดือนนะคะอาจจะมีรายจ่ายที่ยังต้องหมุนอยู่ในเรื่องของค่าใช้จ่ายภายในครอบครัวนะภายในบ้านนะคะ ก็ยังคงต้องหมุนอยู่นะแต่จะหมุนคล่องมือขึ้นนะคะเพราะว่าคุณมีเงินก้อนโตเข้ามานะหรือระหว่างที่คุณมาฟังเนี่ยยังไม่เข้านะก็รออีกแป๊บหนึ่งนะคะไม่วันที่1ธันวาคมก็วันที่16แหละนะคะประมาณนี้นะคะ สิ่งที่มุ่งหวังของคุณนะ ชาวกันลัคนากันนะมีเกณฑ์ คิดวางแผนที่จะไปปฏิบัติธรรมค่ะนี่สวดมนต์ข้ามปีนะคะหรือไพ่ใบนี้มันยังหมายถึงการที่คุณแอบไปเสริมสวยแอบไปศัลยกรรมนะไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็มีเกณฑ์ คิดจะเสริมสวยคิดจะศัลยกรรมได้เสริมสวยเสริมหล่อเนาะ บางท่านไปสักคิ้วเดี๋ยวนี้ผู้ชายก็สักคิ้วกันนะทุกคน สักคิ้วแบบลายเส้นเหมือนคิ้วธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยนะ นะประมาณนั้นเนาะ นะพี่นานาก็ไปสักคิ้วมานะ <laughs> เดี๋ยวใครสนใจเรื่องร้านสักคิ้วเดี๋ยวพี่มีร้านแนะนำนะแต่ต้องอยู่ใกล้ๆชลบุรีแถวนี้เนาะก็จะมีร้านนะคะ เนี่ยมีเกณฑ์ที่จะแอบไปทำสวยทำหล่อนะ หรือแอบไม่ต้องแอบอันนี้นะทำดีไม่ต้องแอบก็คือบางท่านคิดจะไปปฏิบัติธรรมเพราะว่าไพ่ใบเนี้ยราชินีพระจันทร์เนี่ยคือไพ่แม่ชีด้วยนะคะ อนาคตอันไกลนะคะ นี่เป็นไพ่ดาวจันทร์เป็นไพ่ประจำคนเกิดวันจันทร์นะแล้วก็อนาคตอันไกลคุณได้ไพ่ The Sun เลยค่ะ The Sun คือไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับนะ ไม่ว่าจะคุณจะทำอะไรคิดสิ่งใดฟ้าเปิดนะ บางทีแบบช่วงเวลาที่ฟ้าไม่เปิดน่ะดวงไม่โปร่งใสอะไรอย่างเงี้ยคิดอะไรก็ตันไปหมดจะทำอะไรก็ไม่มีคนช่วยเหลือสนับสนุนนะแต่ว่าถ้าเมื่อใดก็ตามที่ The Sun ขึ้นเนี่ยคุณคิดสิ่งใดก็สมความมุ่งมั่นปรารถนาเลยนะคะ แล้วก็จะมีคนช่วยเหลือสนับสนุนด้วยนะคะมีไพ่บุคคลขึ้น มาแวดล้อมคุณค่อนข้างเยอะนะเหมือนมีผู้ใหญ่สนับสนุนคนรุ่นราวคราวเดียวกันเพื่อร่วมงานก็ดีมิตรภาพก็ดีนะคะแต่จะมีไพ่ เจ็บป่วยอยู่1ใบเท่านั้นอย่างที่บอกไปเนาะแฮงแมนนะระวัง ลื่นหกล้มหรือระวังเจ็บป่วยอะไรสักพักหนึ่งนะอาจจะพักรักษาตัวสัก 2-3 วันอะไรเงี้ยนะคะหรือไม่ก็เป็นหวัดนะคะ เลยไปใบหนึ่งทุกคนนี่ไม่เป็นไรนะไพ่ในตำแหน่งอนาคตนะคะอันใกล้นะพอได้ไพ่6เหรียญนะคะเนี่ยอนาคตอันใกล้นี่ก็น่าจะเป็นวันที่1ธันวาคมเนาะ แล้วไพ่ตัวตนก็ยังเป็นไพ่1เหรียญนะคะแล้วไพ่อนาคตอันไกลก็เป็นเดอะซันนะคะดีซะไม่รู้จะดียังไงนะคะชาวกันนะคะเดี๋ยวมารีวิวให้ดูด้วยนะว่าฟังคลิปแม่หมอไปแล้วนะคะ ว่าเดือนธันวาเนี่ยมันเกิดเหตุอะไรขึ้นกับคุณมั่งในเรื่องราวดีๆนะมารีวิวให้ฟังหน่อยนะคะบางคนไม่กล้ารีวิวหรอกนะถ้าถูกรางวัลที่1หรือรางวัลที่2อ่ะกลัวแม่หมอมายืม <laughs> ใช่ไหมคะหรือว่ากลัวคนข้างบ้านมาอ่านเจอเม้นต์ของคุณในใต้คลิป ของแม่หมออะไรเงี้ยนะ <laughs> ใช่หรือเปล่านะคะ ถ้าเจ้าหนี้เขามาอ่านเจอไม่เป็นไรนะถ้าเป็นหนี้เขาเนี่ยรีบใช้นะคะ ใช้ชาตินี้ไม่ต้องไปใช้ชาติหน้านะคะ ตำแหน่งขยายคู่ครองคนรักนะคะขยายใบนี้ มีเกณฑ์จะได้เดินทางนะเดินทางไปใน ไปเป็นครอบครัวนี่แหละ บางท่านอาจจะไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหว้พญานาคแล้วก็ไปพบเจอเพื่อนเก่าๆที่ไม่ได้เจอกันมานานด้วยนะ ไพ่ขยายการงานการเงินไพ่ The Strength ไพ่แห่งผู้หญิงอดทนถ้าเป็นผู้ชายอดทนได้ไหมอดทนได้ค่ะ หมายถึงคุณจะผ่านงานยากๆทุกอย่างไปได้ด้วยดีด้วยคำพูดและการเจรจาของคุณนะคะ ไม่ว่าลูกค้าหรือไม่ว่าผู้ร่วมงานคนไหนจะมาเหวี่ยงมาวีนคุณสามารถที่จะสยบได้นะ คุณเหมือนผู้หญิงคนนี้ในรูปนะคะที่ สยบ สิงโตนะคะสิงโตที่ดุร้ายราชสีห์ที่ดุร้ายนะคะก็ยังต้องสยบให้กับคุณนะมันอยู่ที่คำพูดและการเจรจาของคุณนะคะให้ นะ ใช้น้ำเย็นเข้าลูบนะ ไพ่แวดล้อมดีทุกอย่างเลยนะคะระวังสุขภาพส่วน หัวด้านบนนะระวังลื่นหกล้มเนี่ยอย่างเดียวเลยเนาะ แล้วก็ไพ่ แวดล้อมก็จะมีไพ่ธาตุดินสวยๆเลยค่ะ ธาตุดินสวยๆธาตุน้ำไพ่ธาตุน้ำนะคะ ไพ่ธาตุไฟ ธาตุลมไม่มีไพ่ดาบไม่มีนะคะ ในเมื่อไพ่ ธาตุลมไม่มีไพ่ดาบไม่มีหมายถึงอุปสรรคช่วงนี้นะของราศีกันนั้นจะน้อยแทบจะไร้อุปสรรคเลยนะแทบจะไร้อุปสรรคเลยนะทำบุญเสริมดวงอีกสักนิดนึงนะให้ดวงพุ่งแบบ เปล่งประกายแบบนี้เลยนะคะดวงดีอยู่แล้วก็ทำบุญเสริมดวงนะเสริมสิริมงคลให้กับชีวิตของตัวเองเนาะช่วง ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนาะต้อนรับสิ่งดีๆนะเริ่มตั้งแต่ธันวาคมนี้เลยนะคะ นะ เลขหน้าไพ่ เลขหน้าไพ่นะคะ 0550 1001 105ค่ะ1991 1881ค่ะ และ762 77และก็22ค่ะ นะ ก็ จบลงแล้วนะจะบอกว่าดวงราศีกันย์ดีมากดีมาก เกือบทุกใบนะคะก็เป็นกำลังใจให้กับชาวราศีกันย์นะขอให้เจอแต่สิ่งดีๆยิ่งขึ้นไปอีกเนาะ และก็ อย่างที่บอกนะว่าไพ่ยิปซีแค่ชี้นำพฤติกรรมเปลี่ยนชีวิตนะใครที่ทำบุญน้อยๆรู้สึกว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้เข้าวัดทำบุญหรือไม่ค่อยได้ทำไม่ค่อยได้ปฏิบัติธรรมหรือไม่ค่อยได้ทำบุญกับผู้ยากไร้หรือกับพ่อแม่เนาะเริ่มที่พระในบ้านก่อนเนาะคุณควรจะทำบุญเพื่อเสริมสิริมงคลนะคะแต่คุณจะทำบุญที่ไหนก็ไม่สู้ทำบุญกับพ่อกับแม่เนาะดูก่อนว่าพ่อกับแม่ในบ้านคุณดูแลดีหรือยังเนาะแล้วก็ถึงไปมองคนอื่นจุดอื่นนะคะนะก็เป็นกำลังใจให้กับชาวราศีกันย์ให้ดวงเฮงๆปังๆยิ่งยิ่งขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะสำหรับคลิปนี้นะพี่นานาก็ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าปีหน้าเลยนะปี 2567 นะโชคดีปีใหม่กันทุกคนเลยค่ะสวัสดีค่ะ